และนี่ก็คือเรื่องเล่าที่น่ากลัวที่สุดในช่อง Alif และเรื่องเล่าพวกนี้จะมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ เอาละและเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ นั่นก็คือเรื่อง แมวสามขา
แมวสามขา ในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่ง ค่ำคืนนั้น ดวงจันทร์ หายไปจากท้องฟ้า ทุกอย่างเป็นสีดำมืดสลัว ทุกคนต่างก็ เข้าบ้านหลับนอนกันหมดแล้ว แต่แล้ว ก็ปรากฏ เงาอะไรบางอย่างอยู่บนเสาไฟฟ้า เด็กชาย อีลุป เพิ่งกลับบ้านจากการเรียนพิเศษ เขาเดินผ่านซอยนั้น แต่มันก็มืดมาก มันก็เงียบ ก็เงียบมาก แต่แล้วเขาก็เห็นเงาตรงนั้นพุบพับพุบพับ เขาเงยหน้ามองขึ้นไป เฮ้ยนั่นมันแมวน้อยติดอยู่บนเสาไฟฟ้านี่นะ เจ้าแมวก็หันมาแล้วก็ร้อง
เอออย่าทายนะ
เด็กชายอีลุปรีบปีนเสาไฟฟ้า ขึ้นไปจะไปช่วยแมวตัวนั้น
มีเสียงโคลนแมวด้วยแฮะ
ฮะ
โอ้
แต่ปีนขึ้นไปได้ไม่เท่าไหร่
แม่หายไปไหน
เจ้าแมวก็กระโดดลงมาที่หัวของเขา ปรากฏว่ามันมีแค่สามขา เพราะว่าอีกขาหนึ่ง
ค่ะ
มันคาบไว้ในปากมันกินขาตัวเอง จบ
เออน่ากลัวนะ
เรื่องต่อไปน้ำตกผีสิง
วันหนึ่ง เด็กชายมาลี ได้เข้าไปในอุทยานแห่งหนึ่ง ซึ่งมี ซึ่งเป็นอุทยานที่มีอยู่กับธรรมชาติ และพออยู่กับธรรมชาติ แล้ว อยู่กับธรรมชาติ
น่ากลัวกี่โมง
<laughs> ยังยัง แล้ว
อยู่กับธรรมชาติ
แล้วมีบ่อน้ำหนึ่งที่สามารถลงไปว่ายได้ แต่ก็มีเรื่องเล่าว่า คนที่ไปว่ายในบ่อน้ำนั้นไม่เคยได้กลับขึ้นมาอีกเลย
เพราะว่าไปขึ้นที่
เพราะว่าบ่อน้ำนั้นไม่ใช่บ่อน้ำธรรมดา แต่เป็นบ่อน้ำเอาไว้ลวกไข่
พิเศษ
แต่
ของ
อีกอย่างหนึ่งมันเป็นน้ำอุ่นแช่ได้
ลงไปแก้ซ้อนแน่นอน
ออนเซ็น
แต่ข้างล่างมันก็มีสระที่ลึกมากๆ และข้างล่างก็เป็นน้ำพิษ แต่ข้างบนเป็นน้ำเปล่าทำให้เขาไม่สามารถกลับขึ้นมาได้ เด็กชายคนนั้นเลยไม่กล้าลงไป แต่ก่อนที่เขาจะหันหลังกลับ เขาเจอศพคนลอยอยู่ตุ๊บปองตุ๊บปองตุ๊บปอง แล้วก็เจอหัวคนคนนั้นทำหน้าอย่างนี้ลอยตามน้ำ จบ
เรื่องต่อไปปากไม่ดี
น่ากลัว
วันหนึ่ง ป้าคนหนึ่ง มีลูกค้าเข้ามาที่บ้าน ลูกค้าถามว่า ป้าคะ ป้าคะ ข้างๆบ้านป้า หนูขอเช่าได้ไหม ป้าคนนี้ก็บอกว่า ได้ ฉันคิดค่าเช่าเธอไม่แพงหรอก มาเลย แล้วหลังจากนั้น ป้าคนนี้ก็เอาไปพูดนินทา เอาไปบอกกับเพื่อนบ้านว่าฉันจะเก็บค่าเช่าให้แพงเลย หลังจากนั้น
มีเรื่องผีหรือละครคุณธรรม
ป้าคนนี้ ก็เอาเรื่องหนูคนนี้ไปเล่าพูดจาไม่ดี นานไปนานไป ป้าคนนี้ก็เกิดอาการ
ขอดูใหม่ดิ
และแล้ว
หน้ามืด
ละครอะไรวะ
ป้าคนนี้ก็พูดไม่ได้อีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ป้าปากไม่ดี
สี่สี่
เรื่องสุดท้ายแห่งฮาโลวีนก็คือเรื่องของผมเองครับ Alif มีชื่อเรื่องว่า ห้องมรณะ ห้องนี้เกี่ยวกับสถานที่หนึ่งที่มีห้องห้องหนึ่งเป็นเหมือนห้องทำงาน
ห้องน้ำ
แต่ห้องนี้นั้นเป็นห้องที่ได้ข่าวว่ามีใครมีคนหลายคนเข้าไปในห้องนั้น และกลับออกมาไม่ได้อีกต่อไปเลย และหายสาบสูญเข้าไปในห้องน้ำนั้น ห้องทำงานชักโครก ห้องทำชักโครก
ห้องทำอาหารและชักโครกอ่ะ
ห้องนั้น เมื่อมีคนเข้าไปแล้ว จะถูกกดพิษ ละลาย จนเหลือแต่กระดูก เหมือนกับเอซิด
มีอะไรนะ
เอซิดคือ คือเอซิดแปลว่ายาพิษ
เหรอ
อ๋อ
ซึ่งห้องห้องนั้น หลงกลคนมามากกว่า ยี่สิบ คนแล้ว และมันก็ยังเป็นปริศนาต่อไป จบเลยครับ ทุกคนว่าเรื่องไหนน่ากลัวที่สุดครับ หนึ่ง สอง สาม และเรื่องสุดท้ายครับ ฟินาเล่ เรื่องผมเองครับ แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ